รีวิวตัวละครในโลกมินิ หยุนหยานและจังหง หยุนหยานเป็นลูกสาวคนสุดท้องของตระกูลเซียนเฝิง เธอได้เข้ามาฝึกฝนวิชาในสำนักหุบเขาเทพ น่าเสียดายไม่ว่าจะวิชาเรียกลมฝน หรือโบยบินผ่าก้อนเมฆ หยุนหยานก็ทำไม่สำเร็จ หยุนหยานเกลียดการเรียนมาก เธอมักจะแอบออกไปเล่นกับน้องแมวและสุนัข อาจารย์โกรธมากจนต้องไล่ตามเธอออกมาเพื่อจะลงโทษ
หยุดเดี๋ยวนี้นะเด็กดื้อ
ไปละบาย วันนี้ก็เช่นกัน หยุนหยานจะออกไปเล่นที่ไหนกันอีกนะ เธอปีนข้ามกำแพงวิ่งลงจากภูเขาไปอย่างลับๆ ระหว่างทางลงเขา เธอสังเกตเห็นแสงสีทองปรากฏขึ้นบนต้นไม้ เธอจึงร่ายมนต์โอม เพียง ฮะ เธอจึงร่ายมนต์และส่งพลังไปยังต้นไม้ใหญ่ เธอเงยหน้าขึ้นและเห็นว่าเป็นชายผมขาวรูปงาม พร้อมพลังแห่งอิสรภาพ ทำให้หยุนหยานตกหลุมรักเขาในทันที พลังของท่านแข็งแกร่งนัก หยุนหยานขอคารวะ
ข้าไม่ใช่เทพอะไรหรอก ก็แค่คนธรรมดาคนหนึ่ง
ฮะ แต่ท่านดูเหมือนเทพมากเลยนะ
ฮ่าฮ่าฮ่าดาบยุคใหม่เขาไม่ใช้เวทมนต์กันแล้ว
และทั้งสองก็พูดคุยกันอย่างสนุกสนาน ชอบก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ